สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูบีอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เอะเอะเอะเรายังไม่ไปจากเรื่องพืชนะคะ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของหน้าที่และส่วนต่างๆของราก เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะว่ารากวันนี้เราจะรู้อะไรบ้าง เราจะรู้อะไรเกี่ยวกับส่วนที่เป็นรากบ้างอ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนดูรูปภาพให้ดีนะคะว่าเอ๊ะสามภาพนี้คุณครูบีจะมาให้เราดูแค่ส่วนรากอย่างเดียวหรือเปล่านะ หรือว่าจะมีส่วนอื่นมาให้เราดูเพิ่มเติมด้วย พร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะอ่ามาดูส่วนแรกนะคะ ส่วนแรกก็คือคำว่าราก แน่นอนเลย รากเนี่ยมันก็คืออะไรเอ่ยจำได้ไหมเกี่ยวกับต้นไม้ รากคือส่วนอ่ารากก็คืออวัยวะที่เป็นส่วนประกอบของพืชใช่ไหมคะคำว่าเป็นส่วนประกอบของพืชเนี่ยไม่มีคลอโรฟิลล์นะคะ เป็นส่วนประกอบของพืชก็จริง แต่ไม่มีคลอโรฟิลล์ไม่มีลักษณะที่เป็นข้อ ไม่มีลักษณะที่เป็นปล้อง ไม่มีตา ไม่มีใบใช่ไหมคะ แล้วก็รากเนี่ยจะเจริญเติบโต จะเจริญเติบโตและแข็งแรงตามอะไรคะ ตามแรงดึงดูดของโลกลงสู่พื้นดินอ่าลงสู่พื้นดินนะคะจะมีลักษณะหรือว่าจะมีขนาดจะมีความยาวที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งลักษณะของรากเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมดหลายชนิด เดี๋ยวเรามาดูชนิดแรกกันเลยอ่าชนิดแรกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นลักษณะของรากแก้ว เพราะฉะนั้นเรามาดูนะคะว่าเอ๊ะเรารากแก้วคืออะไร เราจะสามารถเจอได้ ในต้นไม้แบบไหน ในลักษณะของต้นพืชอย่างไรอ่าเรามาดูนะคะเขาบอกว่ารากแก้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นรากที่งอกออกมาจากเมล็ดอ่านอกจากงอกออกมาจากเมล็ดไม่พอเนี่ยลักษณะโคนรากของรากแก้วเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ ลักษณะที่ใหญ่แล้วจะค่อยๆเรียวไปจนถึงลักษณะปลาย ลักษณะปลายจนถึง ลักษณะปลายเนี่ยไปจนถึงรากเลย เพราะฉะนั้นลักษณะของรากแก้วเนี่ยจะเป็นลักษณะที่มีขนาดที่อ่ามีขนาดที่ใหญ่นะคะ ต่อไปลักษณะที่สอง ลักษณะที่สองก็คือรากแขนง ทีนี้เรามาดูนะคะว่ารากแขนงเขาก็ได้พูดไว้ว่าเป็นรากที่แตกออกมาจากรากแก้วอีกทีนึง จะเจริญเติบโต ขนานไปกับพื้นดินและสามารถแตกแขนงไปได้เรื่อยๆ คำว่าแตกแขนงไปได้เรื่อยๆ นักเรียนเคยเห็นรากของต้นมะม่วงไหมคะอ่ะสังเกตให้ดีนะคะว่ารากของต้นมะม่วงตอนที่เราปลูกครั้งแรกเนี่ย ลักษณะรากเนี่ยอย่างนี้เลยเขาบอกว่ามันจะงอกออกมาจากเมล็ดใช่ไหมคะ ในเมื่องอกออกมาจากเมล็ดละลักษณะโคนรากของรากแก้วเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ แต่รากแขนงเนี่ยจะต้องไปแยกออกมาจากรากแก้วอีกครั้งนึงนะถ้าเป็นลักษณะที่ใหญ่ลงมาจาก ลำต้นแบบนี้ แสดงว่ารากแขนงเนี่ยมันก็คือรากที่แยกย่อยออกมานั่นแหละค่ะ อย่างเช่นต้นมะม่วงเนี่ยมันมีรากแก้วที่เป็นขนาดใหญ่ มันก็จะมีรากขนาดเล็กๆเล็กๆเล็กๆที่แยกแขนงกันออกไป ต่อไปนอกจากรากแขนงละ เราก็จะมารู้จักในส่วนที่เป็นคำว่า รากฝอยอ่าเรามาดูนะคะว่ารากฝอยเนี่ยเป็นลักษณะรากที่มีขนาดโตสม่ำเสมอกัน และจะงอกออกมาเป็นกระจุกคำว่างอกออกมาเป็นกระจุกก็อย่างเช่นรากของอ่ารากของต้นหญ้าใช่ไหมคะนักเรียนเคยถอนถอนต้นหญ้าออกมาเล่นไหมคะต้นหญ้าต้นข้าวหรือแม้แต่ต้น ตะไคร้ที่อยู่บ้านเรา เวลาเราถอนรากขึ้นมาเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นไงคะ อ่าจะมีลักษณะที่เป็นกระจุกนอกจากมีลักษณะที่เป็นกระจุกแล้วลักษณะของมันเนี่ยก็จะมีขนาดที่ อ่ามีขนาดโตที่เท่าๆกัน ต่อไปนอกจากรากฝอยแล้วเรามาดูนะคะอ่า รากต่อมาก็คือคำว่ารากขนอ่อน บางคนบอกว่าเอ๊ะรากขนอ่อนคืออะไรไม่รู้จักรู้จักแต่คำว่าขนรากเพราะฉะนั้นคำว่าขนรากหรือว่ารากขนอ่อนเนี่ยมันก็คือชนิดเดียวกันอ่าทีนี้มาดูนะคะว่าชนิดเดียวกันแล้วลักษณะคำว่ารากขนอ่อนและรากแก้อ่าและขนรากเนี่ยก็เป็นขนที่มีลักษณะเป็นเส้นเล็กๆจำนวนมากมายที่อยู่รอบๆบริเวณปลายรากทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุนะเพราะฉะนั้นจำให้ดีนะคะว่าถ้าเราเจอในข้อสอบแล้วคุณครูอาจจะถามว่าส่วนไหนที่ทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุนะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่ามันก็คือในส่วนที่เป็นคำว่ารากขนอ่อนหรือว่าขนรากใช่ไหมคะ มันจะทำหน้าที่ในการดูดน้ำถามว่าเอแล้วส่วนอื่นดูดน้ำและแร่ธาตุได้หรือไม่ส่วนอื่นก็มีหน้าที่ดูดน้ำได้เหมือนกัน มีแร่ธาตุได้เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าส่วนที่จะเห็นได้ชัดก็คือเป็นส่วนที่เป็นรากขนอ่อนหรือว่าขนรากมันก็คือส่วนที่มันแยกย่อยออกไปจาก สิ่งที่อยู่ปลายรากใช่ไหมคะโอเคต่อไปในเมื่อเราพูดถึงเรื่องรากแล้ว เราจะไปดูในส่วนที่เป็นเอ๊ะ แล้วเขาบอกว่ารากเนี่ย รากของพืชเนี่ยจำแนกได้เป็นสองระบบ ในเมื่อเมื่อกี้เราดูมาละสี่แบบ ทีนี้เขาบอกว่ามันมีสองระบบสองระบบในที่นี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ รากชนิดแรกเขาเรียกว่ารากแก้วใช่ไหมคะระบบรากแก้วระบบที่หนึ่งคือคำว่าระบบรากแก้ว ระบบรากแก้วเนี่ยก็หมายถึงระบบรากที่มีรากแก้วเป็นรากหลักเจริญเติบโตได้เร็วและมีขนาดใหญ่ นอกจากขนาดใหญ่ไม่พอยังมีขนาดยาวและ มีขนาดที่พิเศษมากกว่ารากชนิดอื่นๆซึ่งจะมีรากแขนงเนี่ยแยกหรือว่าแตกย่อยออกมาจากรากแก้วอีกอีกทีนึง แล้วก็จะมีลักษณะที่เป็นไงคะที่ปลายของรากแขนงก็จะมีรากขนอ่อนที่แยกออกมาอีกครั้งนึงนักเรียนนี่ไงคะเห็นไหมคุณครูบอกว่ามีรากของมะม่วงหรือรากของผักบุ้ง แต่ที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยจะเป็นรากของผักบุ้งที่เราจะเห็นได้ชัดสิ่งแรกเลยเราก็จะเห็นเป็นรากแก้วที่เห็นได้ชัดมีรากขนาดใหญ่ อ่าบางทีถ้าเราอ่าไปตามสวนอย่างเงี้ย ไปตามสวนของเราเนี่ยเราจะเห็นว่ารากผักบุ้งเนี่ยอ่าหนึ่งถ้ามีรากแก้วสองนอกจากมีรากแก้วแล้วจะต้องมีรากแขนงที่แยกย่อยออกไป แล้วต่อจากรากแขนงอ่ะมันก็จะมีรากขนอ่อนใช่ไหมคะมีรากขนอ่อนที่แยกออกไปจากรากแขนงอีกทีนึงที่บางคนบอกว่าเราจะเห็นลักษณะเป็นสีขาวๆเราจะเห็นลักษณะเป็นสีใสๆนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าระบบรากแก้วมันก็จะรวมอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามราก ก็จะมีทั้งรากแก้วรากแขนงแล้วก็รากขนอ่อน ถ้าพูดถึงก็จะมีทั้งต้นมะม่วงรากของต้นมะม่วงรากของผักบุ้งต่อไปเรามาดูในระบบรากของพืชชนิดที่สองนะคะว่ามันจะเป็นรากของอะไรอ่านอกจากรากแก้วแล้วนี่ค่ะลักษณะจะเป็นแบบนี้ อ่าส่วนแรกก็จะเป็นรากแก้วที่มันจะดิ่งลงมาแบบนี้อ่าส่วนต่อมาก็จะเป็นด้านล่าง ส่วนรากด้านล่างเนี่ยอ่าอย่างที่คุณครูบอกว่าถ้าเป็นรากแก้วมันก็คือรากที่มีขนาดใหญ่แล้วดิ่งลงมาแบบนี้ปลายรากลงมาแบบนี้เรียกว่ารากแก้ว ถ้าส่วนที่มันแยกออกมาแบบนี้ แยกออกมาแยกย่อยออกมาอีกทีนึงแบบนี้เรียกว่ารากแขนงนะคะ แต่ถ้าเป็นลักษณะเล็กๆสีขาวๆสีใสๆที่แยกออกมาเล็กๆแบบนี้ เล็กๆเล็กๆเล็กๆจริงๆอ่ะเขาเรียกว่ารากขนอ่อนโอเคไหมคะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนที่สองส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นในระบบรากฝอยซึ่งแตกต่างจากเมื่อกี้เลย แตกต่างจากภาพนี้เลยอ่ะทีนี้มาดูนะคะว่าระบบรากฝอยเนี่ยเขาบอกว่า เป็นระบบราก ที่มีรากฝอยเนี่ยเป็นจำนวนมากอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะคำว่าอยู่ในจำนวนมากคือมันจะมีลักษณะเป็นปมมันจะมีลักษณะเป็นปมแล้วก็มีขนาดเส้นที่เป็นเล็กๆหรือว่าอ่าที่มีลักษณะเป็นกระจุกใช่ไหมคะมีการแผ่กระจายออกไปโดยรอบโคนต้น และในส่วนที่เป็นรากฝอยเนี่ยก็จะมีในส่วนที่เป็นราก อะไรคะอ่ามีรากขนอ่อนที่งอกออกมาอย่างเช่นรากข้าวโพดหรือว่ารากหญ้ารากมะพร้าวสังเกตนะคะว่าคุณครูให้ดูมาทั้งหมดสองระบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรากแก้วหรือเป็นส่วนของรากฝอยนักเรียนสังเกตให้ดีว่าไม่ว่าจะเป็นรากแก้วก็ยังมีคำว่ารากขนอ่อนมาด้วยใช่ไหมคะถึงจะเป็นรากฝอยก็ยังมีคำว่ารากขนอ่อนมาด้วยอ่าคำว่ารากขนอ่อนเนี่ยมันก็คือรากที่แยกออกมานั่นแหละค่ะอย่างที่คุณครูบอกว่าอย่างเช่นรากของข้าวโพดรากของหญ้ารากของหญ้าเนี่ยบางทีเราถอนขึ้นมาเราจะเห็นลักษณะเป็นปมใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวดูรูปภาพตรงนี้ อ่ะอันนี้เส้นใยรากอ่ะบางทีเราถอนขึ้นมาลักษณะมันจะเป็นปมมีลักษณะที่อ่าเท่าๆกันแต่มันจะมีส่วนที่แยกย่อยออกไปจากไอ้ที่มัน เล็กๆเล็กๆเล็กๆแบบนี้ค่ะที่มันแยกออกจากไอ้ที่มันปมอ่ะ เส้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่ารากขนอ่อนโอเคไหมคะอันเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูถามว่าเอ๊ะแล้วรากของพืชเนี่ยสามารถจำแนกได้หลักๆเนี่ยทั้งหมดกี่ระบบ เพราะฉะนั้นจำไว้นะคะว่ามันแยกหลักๆเนี่ยมีแค่สองระบบก็คือคำว่าระบบรากแก้วแล้วก็ระบบรากฝอย แล้วถามว่าอ่ะแล้วระบบรากแก้วเนี่ยมันก็ยังมีคำว่ารากแขนงอยู่ด้วย มีคำว่ารากขนอ่อนอยู่ด้วย แต่คำว่าระบบรากฝอยมีเพียงแค่รากอ่ามีเพียงแค่รากขนอ่อนที่อยู่ภายในนั้นด้วยโอเคไหมคะ อ่าต่อไปสไลด์ต่อไปเรามาดูในส่วนที่เป็นคำว่าหน้าที่ของรากกันนะคะ หน้าที่ของรากอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าหนึ่งเลยหน้าที่ของรากเนี่ยรากทำหน้าที่อะไรลำดับที่หนึ่งรากเนี่ยทำหน้าที่ยึดลำต้นให้ติดกับพื้นดินนะสังเกตนะคะว่าถ้าพืชชนิดไหนเนี่ยไม่มีรากเราตัดรากทิ้งถามว่ามันจะยึดลำต้นได้ไหมคะถ้าไม่มีราก อ่ามันก็ยึดลำต้นไม่ได้ลำต้นมันก็เป็นไงคะ อ่าลำต้นมันก็คงล้มลงไป ส่วนที่สองนอกจากยึดลำต้นไม่พอในส่วนหน้าที่ของรากเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ในการดูดน้ำและธาตุอาหารถามว่าดูดน้ำและธาตุอาหารเนี่ยส่วนไหนใช้ในการดูดไอ้ที่เราแยกมาเมื่อกี้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรากแก้วรากแขนงรากฝอยหรือว่าส่วนที่ดีที่สุดก็คือรากขนอ่อนใช่ไหมคะใช้ในการดูดน้ำและแร่ธาตุ หรือธาตุอาหารเนี่ยที่ละลายน้ำจากดินแล้วลำเลียงขึ้นไปยังส่วนต่างๆของพืชโดยผ่านทางลำต้นหรือกิ่งอ่าเดี๋ยวในเรื่องของผ่านกระบวนการที่เป็นในเรื่องของลำต้นและกิ่งเดี๋ยวอันนี้แหละเดี๋ยวเรามาพูดในชั่วโมงต่อไปอ่ะทีนี้เรามาดูภาพนี่เลยค่ะในภาพเห็นไหมคะในครั้งต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางลำเลียงน้ำและทางลำเลียงอาหารจากส่วนที่เราพูดถึงว่าเอ๊ะมันมีรากเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ให้เราดูแค่ในส่วนรากก่อนนะคะเดี๋ยวลำต้นเนี่ยเรามาอธิบายในชั่วโมงต่อไปนะในส่วนรากเนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าเป็นลักษณะรากที่มีขนาดใหญ่เนี่ยมันจะเป็นรากแก้วแต่ถ้าแยกออกไปเล็กๆเล็กๆแบบเนี้ยเขาเรียกว่ารากแขนง นักเรียนสังเกตเส้นสีแดงๆตรงนี้ให้ดีนะคะเส้นสีแดงๆเล็กๆแบบเนี้ยเขาเรียกว่ารากขนอ่อนที่มันแยกออกไปอีกครั้งนึงมันจะทำหน้าที่ในการดูดน้ำดูดแร่ธาตุหรือว่าดูดธาตุอาหารเนี่ยเพื่อเป็นไงคะอ่าเพื่อใช้ในการลำเลียงไปยังส่วนต่างๆนอกจากยึดลำต้นแล้วยังทำหน้าที่ในการดูดน้ำและธาตุอาหารด้วยนะคะอย่าลืมนะอ่า ต่อไป นอกจากเราจะรู้แล้วว่าเอ๊ะหลักๆแล้วเนี่ยพืชเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าเอ๊ะมันมีลักษณะรากเป็นยังไง นอกนั้นนอกจากนั้นไม่พอเราต้องมาดูอีกนะคะว่า นอกเหนือจากนี้พืชยังมีอีกหลายชนิดยังทำหน้าที่พิเศษต่างๆคำว่าทำหน้าที่พิเศษต่างๆคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน้าที่พิเศษเขามีหน้าที่พิเศษยังไงอ่าในส่วนที่หนึ่ง ในส่วนที่เป็นคำว่ารากสะสมอาหารถามว่ารากสะสมอาหารเนี่ยทำอะไรสะสมแบบไหนรากสะสมอาหารเนี่ยก็คือเป็นรากที่ทำหน้าที่เป็นไงคะเป็นแหล่งที่สามารถเก็บสะสมอาหารไว้สำหรับ อ่าเก็บสะสมอาหารไว้เพื่อใช้ในการ อ่าลำเลียงไปยังลำต้นถามว่าลำเลียงไปยังลำต้นลำเลียงแบบไหน แล้วถามว่าไอ้รากสะสมอาหารเนี่ยเรากินได้ไหมเรากินส่วนที่เป็นรากได้ไหมอ่าดูรูปภาพนะคะนี่แบบนี้เขาเรียกว่ารากสะสมอาหารเห็นไหมคะส่วนที่เป็นรากเนี่ยมันจะติดอยู่กับอ่าติดอยู่กับลำต้นแบบนี้อันนี้คือส่วนที่เป็นลำต้นอันนี้ก็คือกิ่งและใบที่แยกออกไปอันนี้คือลักษณะดินนะคะดินที่อยู่ด้านล่างอ่าเพราะฉะนั้นรากสะสมอาหารเนี่ยพวกเนี้ยก็อย่างเช่นพวก อ่าเป็นรากของมันแก้วเป็นรากของแครอทใช่ไหมคะเป็นรากของมันสำปะหลังหรือว่าเป็นรากของ อ่าหัวผักกาดใช่ไหมคะที่เราเห็นได้ชัดมันก็จะเห็นชัดเจนแบบนี้ว่าอ๋อถ้าเราเจอลักษณะแบบนี้ถ้าคุณครูถามว่าแครอทเนี่ยจัดไว้ในลักษณะรากแบบไหนมันอยู่ในลักษณะรากที่ทำหน้าที่พิเศษก็คือเป็นรากสะสมอาหารอ่ะต่อไปนอกจากรากสะสมอาหารแล้วเราก็มาดูในส่วนที่เป็นคำว่ารากค้ำจุนเอ๊ะเรารากค้ำจุนคืออะไรแล้วพืชชนิดอื่นค้ำจุนไม่ได้หรออ่ารากค้ำจุนเนี่ยก็เป็นรากที่ช่วยในการค้ำยันหรือว่าพยุงไม่ให้อ่าลำต้นหรือว่าต้นไม้เนี่ยมันล้มแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยว่าไม่ให้มันล้มถ้าอย่างบ้านเราที่เห็นทั่วไปก็จะเป็นในส่วนของ อ่าต้นข้าวโพดอ่าแต่ถ้าถามว่าเป็นที่ป่าชายเลนอ่าบางคนบอกว่าเอ้ยต้นนี้เคยเห็นที่ป่าชายเลนอ่ามันก็คือต้นโกงกาง นักเรียนไปเที่ยวป่าชายเลนเนี่ยหรือใครบอกว่าเอ้ยหนูไม่เคยไปอ่าถ้าหนูไม่เคยไปเนี่ยอาจจะเคยดูสารคดีหรืออาจจะดูในอ่า YouTube อะไรต่างๆมาเราอาจจะเคยเห็นต้นนี้นะคะว่าอ๋อไอ้ต้นโกงกางเนี่ย มีลักษณะรากเนี่ยแบบนี้เลยช่วยในการค้ำจุนเพื่อไม่ให้ต้นของมันเนี่ยล้มใช่ไหมคะเพราะว่าอยู่ในน้ำอยู่ในอ่าในโคลนที่เยอะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องช่วยลำต้นของมันเนี่ยไม่ให้ล้มได้ง่ายอ่ะต่อไปส่วนที่สามก็จะเป็นในคำว่ารากยึดเกาะทีนี้เรามาดูนะคะว่าเอ๊ะเรารากยึดเกาะคืออะไรรากยึดเกาะเนี่ยก็เป็นรากสำหรับยึดลำต้นหรือว่ากิ่งไม้ไว้หรือว่ากิ่งอื่นไว้ใช่ไหมคะยึดไว้อย่างเช่น มีต้นไม้ใหญ่อยู่ พืชชนิดเนี้ยก็เป็นไงคะอ่าทำหน้าที่ในการยึดเกาะไว้ เพื่อไม่ให้ตัวของมันเองเนี่ยหลุดออกจากต้นไม้ชนิดนั้น ต้นไม้ชนิดนี้ก็คืออ่ะคุณครูยกตัวอย่างมาก็คือให้เป็นต้นพลูด่างอ่ะบางคนบอกว่าอุ้ยพลูด่างช่วงนี้กำลังฮิตเลยคุณครูมีทั้งพลูด่างที่เป็นยังไงคะ เออใบมีหลายสีใบมีหลากสีมากเลยนั่นแหละค่ะมันก็คือรากที่ใช้ในการยึดเกาะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็นไงคะอ่าเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีที่ พึ่งได้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่ บางทีเนี่ยเราอาจจะปลูกต้นพลูด่างเนี่ยไว้กับพื้นบางคนอาจบอกว่าอ๋อหนูไม่ได้ยึดเกาะไปกับที่อื่นหนูแช่ไว้ในน้ำแต่บางคนก็บอกว่าโอ๊ยหนูปลูกไว้เนี่ยมันก็ยึดเกาะตามต้นไม้ใหญ่นะนักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าถ้าบ้านใครปลูกต้นพลูด่างเนี่ยสังเกตว่ารากของพลูด่างเนี่ยมันจะยึดเกาะกับต้นไม้อยู่ ต่อไปในส่วนต่อไปนะคะมันก็คือในส่วนที่เป็นรากหายใจทีนี้เรามาดูนะคะว่าไอ้เรารากหายใจเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบไหนใช้ในการหายใจได้อย่างไรรากหายใจเนี่ยมันจะเป็นรากที่เป็นไงคะ อ่าตัวเองต้อง ออกมาให้พ้นน่ะถ้าออกมาไม่พ้นมันก็จะเป็นยังไงเออหายใจไม่ได้นี่เลยค่ะนักเรียนดูส่วนสีแดงตรงนี้นะ ถ้าอยู่ที่ป่าชายเลนเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ง่าย จะเป็นพวกอ่า มีลักษณะเป็นอะไรดีนะ มีลักษณะเป็นพวกคล้ายๆอยู่ที่ป่าชายเลนที่มันจะขึ้นอยู่บริเวณต้นโกงกางพวกแสมพวกอะไรพวกนี้มันก็จะมีลักษณะที่แทรกตัวขึ้นมาแบบนี้เขาก็เรียกว่ารากหายใจเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีชีวิตรอดอ่ะต่อไปนอกจากรากหายใจแล้ว ลำดับสุดท้ายก็คือรากสังเคราะห์แสง คำว่ารากสังเคราะห์แสงเนี่ยมันก็เป็น อ่ามันมันก็จะมีแค่พืชบางชนิดที่มีสีเขียวตรง บริเวณปลายรากนะคะที่มีไว้สำหรับ อ่ามีไว้สำหรับสร้างอาหาร มีไว้สำหรับสร้างอาหารเอ๊ะเราลองมาดูนะคะนี่เห็นไหมคะมีสีเขียวเพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือว่าเขาเรียกว่ารากสังเคราะห์ด้วยแสงมันก็จะเป็นพวกรากของกล้วยไม้รากของไทรแบบนี้แหละค่ะที่ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูถามว่าพืชนอกเหนือจาก ลักษณะรากนอกเหนือจากรากแก้วรากแขนง รากฝอยหรือว่ารากขนอ่อนแล้วมันก็จะมีรากลักษณะ รากลักษณะพิเศษที่มันทำหน้าที่แตกต่างกันไป ถ้าเห็นได้ชัดก็จะเป็นในรากของสะสมอาหารรากชนิดนี้เราจะเห็นบ่อยใช่ไหมคะบางคนบอกว่าเอ๊ะมันสำปะหลังเนี่ยเราจะจัดไว้ในรากแก้วไหมเราจะจัดไว้ในรากแขนงไหมอ่าให้เราคิดไว้เลยว่ารากที่เราสามารถกินหัวมันได้แบบเนี้ย กินหัวมันได้แบบนี้นะเราเรียกว่ารากสะสมอาหารแต่ถ้าลำต้นค้ำยันแบบนี้รากค้ำจุนแต่ถ้ามันมีรากออกมาแล้วต้นมันเลื้อยไปแบบนี้เขาเรียกว่ารากยึดเกาะ แต่ถ้าเราไปเที่ยวบริเวณไหนหรือว่าสังเกตว่าเอ๊ะทำไมต้นไม้ต้นนี้ต้องโผล่ขึ้นมาอ่ามันแย่งกันโผล่ขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองอ่ะมีชีวิตรอดแบบนี้เขาเรียกว่ารากหายใจมันต้อง พ้นขึ้นมาจากโคนใช่ไหมคะเพื่อใช้ในการหายใจต่อไปในรากสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยมันก็จะมีลักษณะสีเขียวที่อยู่บริเวณปลายรากเพื่อใช้ในกระบวนการหรือว่าเอาไว้ใช้สำหรับการสร้างอาหารอ่ะต่อไปในเมื่อเรารู้แล้วว่ารากแต่ละอย่างทำหน้าที่อย่างไรรากแต่ละอย่างเนี่ยมีประโยชน์ยังไงมีส่วนไหนบ้างทีนี้เราก็จะมาดูอีกนะคะว่าเอ๊ะ แล้วเรารู้เรื่องรากละทีนี้อยากรู้บ้างว่าธาตุอาหารหลักของต้นไม้เนี่ยคืออะไร เออคำว่าธาตุอาหารหลักเนี่ยคือลักษณะเป็นแบบไหนอ่ะให้เราจำไว้นะคะว่าธาตุอาหารหลักของต้นไม้เนี่ยเราจะแบ่งออกได้เป็นสามส่วนใหญ่ๆเราจะเห็นได้ชัดก็คือถ้าเวลาจำตัวย่อก็คือ N P K ใช่ไหมคะถ้านักเรียนเห็นคำว่าตัว N หรือคุณครูให้ข้อสอบไปว่าเอ๊ะธาตุอาหารหลักของต้นธาตุอาหารหลักของต้นไม้ที่เป็นตัว N คืออะไรตัว N ในที่นี้ก็คือคำว่าไนโตรเจน N คือไนโตรเจนนะคะไนโตรเจนเนี่ยมีหน้าที่ก็คือช่วยให้พืชเนี่ยมีลักษณะเป็นไงคะอ่าทำให้พืชมีสีเขียวหรือช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตทางใบและลำต้นอ่าช่วยในการ เร่งการเจริญเติบโตเร่งการเจริญเติบโตนะคะไนโตรเจนช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตในส่วนที่เป็นใบและลำต้นหรือเรียกง่ายๆก็คือ พืชสีเขียวอ่าต่อมา P P ก็คือคำว่าฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสในที่นี้ก็คือช่วยส่งเสริมการออกดอกและผล เร่งการเจริญเติบโตของรากนะ เร่งการเจริญเติบโตของรากด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าครูถามว่าเอ๊ะ เราจะใช้ธาตุอาหารส่วนไหนดีเพื่อต้องการเร่งดอกและผลให้เราตอบไปเลยว่าเราต้องใช้ส่วนที่เป็น P หรือฟอสฟอรัสใช่ไหมคะโอเคเอ๊ะแต่ถ้าคุณครูต้องการ ช่วยให้พืชมีสีเขียวอ่ะตอนนี้พืชคุณครูอ่ะใกล้จะตายแล้วเราจะใช้ส่วนไหนดีคะอ่าเราก็ใช้ส่วนที่เป็นคำว่าไนโตรเจนใช่ไหมคะเราก็ใช้ส่วนที่เป็นคำว่าไนโตรเจนเร่งการเจริญเติบโตทางใบและลำต้นต่อไปลำดับสุดท้ายถามว่าลำดับสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือในส่วนที่เป็นคำว่า K K ก็คือโพแทสเซียม โพแทสเซียมในที่นี้ก็คือช่วยพืชสร้างอาหาร ถามว่าสร้างอาหารคืออะไร ไม่เกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ สร้างอาหาร สร้างอาหารในที่นี้ก็คือช่วยทำให้ผลผลิตมีขนาดใหญ่ขึ้น เอ๊ะ แล้วคำว่ามีผลผลิตใหญ่ขึ้นคืออะไรนะ มีผลผลิตใหญ่ขึ้นก็คือ จะมีส่วนที่ตัวนี้ค่ะ ตัวโพแทสเซียมเนี่ย จะมีส่วนที่อยู่ในดินชั้นล่าง และจะดูดซึมโดยรากของพืช มีส่วนช่วยในการสร้างโปรตีนนะ มันจะมีส่วนที่ช่วยในการสร้างโปรตีนทำให้ ผล ทำให้ผลของมันอะมีคุณภาพ หรือว่าช่วยในการลดลดโรคได้ที่จะเกิดกับต้นพืชชนิดนั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโพแทสเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่มีอยู่ในดิน เป็นแร่ธาตุที่มีอยู่ในดินนะคะ นอกจากมีเป็นแร่ธาตุที่อยู่ในดินแล้ว ยังเป็นวัตถุอินทรีย์และเป็นปุ๋ย ปุ๋ยอะไรนะ ปุ๋ยอินทรีย์อ่าเพราะฉะนั้นถ้าครูบอกว่าส่วนไหนนะ ที่มันช่วยในการสร้างอาหารแต่ไม่ใช่กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ตัวช่วยก็คือส่วนที่มันมีอยู่ในดินอยู่แล้วจำไว้เลยนะคะ ตัวที่มันอยู่ในดินอยู่แล้วที่มันมีเพิ่มคืออย่างเช่น พวก ปุ๋ยอินทรีย์มีทั้งอินทรีย์ใช่ไหมคะ มันมีอยู่ในดินอยู่แล้ว เขาเรียกว่าโพแทสเซียม แต่ถ้าเราต้องการเร่งดอกให้มันออกดอกออกผล เราต้องใช้ส่วนที่เป็นคำว่าฟอสฟอรัส แต่ถ้าบอกว่าฉันต้องการให้มันมีสีเขียวเนี่ย เราต้องใช้ส่วนที่เป็นไนโตรเจน นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าธาตุอาหารหลักของต้นไม้ แต่ถามว่าเอ๊ะ แล้วเราสามารถเจอคำว่า เอ็น พี เค แบบนี้ได้จากที่ไหนอ่ะ เขาบอกว่าเราสามารถพบธาตุอาหารทั้งสามชนิดได้เนี่ย ได้ในรูปแบบของปุ๋ยเคมีและปุ๋ยคอกที่มาจากมูลสัตว์ ถามว่าปุ๋ยเคมีคืออะไร ปุ๋ยเคมีเนี่ยบางคนอาจจะเคยเห็นของคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใช่ไหมคะที่ทำการเกษตร แล้วเราจะเห็นปุ๋ยเคมีเนี่ยที่เขียนไว้ข้างๆนะค่ะว่ามี N มี P มี K นักเรียนลองไปสังเกตดูนะคะ ที่บอกว่า สิบห้า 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 ตากระต่ายบินนั่นแหละค่ะ คืออะไรลองไปดูมา หรือว่าปุ๋ยคอกที่มาจากมูลสัตว์เนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เป็นคำว่าโพแทสเซียม มีฟอสฟอรัส หรือว่ามีไนโตรเจนอยู่ภายในนั้น นักเรียนลองไปสังเกตดูมานะคะอ่ะ ทีนี้นอกจากธาตุอาหารหลักละ เราจำไว้นะคะว่าธาตุอาหารหลักจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่สามส่วน แต่มันจะมีส่วนที่เป็นธาตุอาหารรองมาด้วย ธาตุอาหารรองเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสามธาตุเหมือนกัน แต่ธาตุอาหารรองเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้ละค่ะ ธาตุอาหารรองก็คือหนึ่งจะเป็นพวกอ่าแคลเซียม สองก็จะเป็นในส่วนของแมกนีเซียม หรือว่ากำมะถันแบบนี้เขาเรียกว่าส่วนที่เป็นธาตุอาหารรอง ส่วนธาตุอาหารรองเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้มันจะใช้ในการอ่าพวกแบ่งเซลล์หรือว่าเป็นส่วนที่ช่วยในการผสมเกสร แต่จริงๆแล้วธาตุอาหารหลักเนี่ยเราจะใช้เพียงแค่อ่าทำให้พืชมีสีเขียวทำให้ออกดอกออกผลหรือว่าอ่าเป็นส่วนที่ช่วยสร้างอาหารในดินโอเคนะคะ ต่อไป ต่อไปต่อไปทีนี้มาดูดูตัวสุดท้ายกันเลยว่า ในเมื่อตัวสุดท้ายเรารู้แล้วว่าธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองคืออะไร เดี๋ยวในครั้งต่อไปเราก็จะมาดูกันว่าเอ๊ะถัดจากรากขึ้นไปก็จะเป็นในส่วนของลำต้น เราก็จะไปดูกันว่าเอ๊ะในลำต้นเนี่ยทั้ง N ทั้ง P ทั้ง K ไนโตรเจนฟอสฟอรัสหรือว่าโพแทสเซียมเนี่ยจะไปอยู่ในส่วนของลำต้นหรือเปล่า หรือว่าจะอยู่แค่ในส่วนของดินอย่างเดียว โอเคไหมคะสำหรับวันนี้ครูบีก็เอาไว้เพียงเท่านี้ แล้วไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ